คนที่เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนมีเลขศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหยุดฟังค่ะ ก่อนฟังนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแชร์ออกไปเพื่อรับคำทำนายนี้ไปนะต้องบอกเลยนะคะว่าภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้คนที่มีเลขลงท้ายบัตรประชาชน ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเกณฑ์ว่าจะมีโชคลาภ อ่ะเริ่มต้นคนที่เกิดนะแล้วมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเลขศูนย์ก่อนต้องบอกเลยสะพานบุญเปิดแล้ว มีโอกาสจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะอาจจะได้โชคลาภนะใครที่เป็นลูกศิษย์นะเจ้าแม่กวนอิมหรืออะไรต่างๆหรือสร้างบุญสร้างกุศลมาโดยตลอดหรือว่างดเนื้อสัตว์นะทานเจมาโดยตลอดต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าผลกุศลผลบุญที่คุณทำสิ่งดีๆนะหรือว่ามีจิตใจที่บริสุทธิ์นะมีโอกาสที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบจะทำให้ชีวิตของคุณสดใสงดงามยิ่งกว่าเดิมอีกนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภโชคลาภจะมาจากผู้หญิงนะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์พระแม่อะไรต่างๆเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นพระแม่ลักษมีอะไรต่างๆมีโอกาสด้วยเนาะเออต่อมาค่ะคนที่เกิดนะแล้วมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่นะ ต้องบอกว่าคนที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนชอบแบ่งปันชอบทำบุญชอบให้ทานต้องบอกว่าบุญกุศลจากการทำบุญให้ทานจะส่งผลให้คุณมีโชคลาภ หรือถ้าใครนะซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรต่างๆโดยมีจิตกุศลนะจิตช่วยเหลือคนจุดจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นมีโอกาสจะมีโชคมีลาภเออต่อมาคนที่ลงท้ายด้วยเลขห้าต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้โชคลาภจากบุพการีหรืออาจจะเป็นลูกหลานนะคะเออลูกหลานเด็กบริวารนะคะหรือคนที่เป็นเอ่อคุณแม่ก็ดีคุณยายก็ดีคุณย่าก็ดีบุพการีนะคุณพ่อก็ดีนะต้องบอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าลูกหลานจะให้โชคให้ลาภกับคุณ ต่อมาคนที่ลงท้ายด้วยเลขหกต้องบอกเลยจะได้ส้มหล่นเนอะมีโอกาสได้รับส้มหล่นเหมือนเหมือนกับว่าจังหวะชีวิตเป็นช่วงชีวิตที่แบบว่าเป็นคนที่มีโชคดีมีดวงดีมีโชคลาภมีโอกาสได้ส้มหล่นนะไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ไม่คิดว่าจะถูกก็ถูกไม่คิดว่าจะได้โชคลาภอยู่ๆก็ได้คิดว่าไม่คิดว่าจะได้โชคลาภอันในส่วนไหนแต่อยู่ๆก็ได้ขึ้นมาเออจะจะได้มีโอกาสมีโชคแบบฟุกๆโชคแบบไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้อะไรทำนองนี้ ต่อมาคนที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดโอ้ คนที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดต้องบอกเลยช่วงนี้ฟ้าเปิดดวงเปิดชีวิตเปิดมันเหมือนกับหลังจากที่บางครั้งบางทีติดติดขัดขัดอะไรต่างๆนะหรือซื้อตีงวดไม่ถูกซะดีดูเหมือนว่าช่วงเวลานี้ดวงเปิดฟ้าเปิดนะอะไรที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ต่อมากับคนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้อำนาจวาสนาเด่นมีบุญมีบารมีนะดูเหมือนจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จจึงมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ลาภก้อนใหญ่ได้แล้วเป็นใหญ่เป็นโตสุดท้ายคนที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าโอ้โห ต้องบอกเลยว่าบุญบารมีสูงเหลือเกินมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองช่วยเหลือดลบันดาลสนับสนุนผลักดันส่งเสริมให้คุณได้เจอสิ่งดีๆแต้มบุญสูงแต้มบุญเด่นนะมีบุญคุ้มครองทำให้มีโอกาสมีโชคมีลาภโชคลาภจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับโชคลาภของคุณนะ